สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 เราเดินทางไปที่ไหนกันบ้างอีกสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ผู้สื่อข่าวอยู่พื้นที่อยู่แล้วคุณเรนูธราพรรอรายงานข่าวกันนะครับ หลายๆช่องทางที่พี่น้องสามารถติดตามพวกเราได้หน้าจอทีวีบ้านบ้านทีวีช่อง 73 หรือว่าทางช่อง YouTube ให้พิมพ์คำว่าบก.พรชัยสังดวงยาง หรือว่าทางเพจพรชัยเมืองสุราษฎร์สกุปข่าวท้องถิ่นพี่น้องสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆเคสครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นบ้านบ้านทีวีช่อง 73 นะคะ ได้มีโอกาสแวะเยี่ยมชมลานเทบางเตานะคะ ตรงนี้ชื่อว่าทรัพย์สุภารัตน์รุ่งเรืองลานเทบ้านบางเตานะคะ หมู่ที่ 10 ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งตรงนี้บริหารงานโดยนะคะเจ๊น้อยนะคะ แล้วก็อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จนะคะ นายกนพรัตน์ไทยเกิดนะคะ ซึ่ง ท่านเองก็ได้มาเปิดกิจการตรงนี้นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 26 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 นะคะ ถือว่าเป็นวันแรกเลยนะคะฤกษ์งามยามดีเลยนะคะ ที่ได้มาเปิดกิจการวันนี้นะคะ ก็ได้เชิญแขกผู้มีเกียรติได้มาร่วม กิจการในวันนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสส ดร.ปรเมศจีนานะคะ สสเขต 5 จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาทั้งใกล้และไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จังหวัดกระบี่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ละแวกใกล้เคียงนะคะ ก็วันนี้ท่าน นพรัตน์ไทยเกิดเองกับเจ๊น้อยก็ได้มีอาหารไว้รองรับเพื่อรับประทานอาหารทั้งอาหารหวานอาหารคาวแล้วก็ขนมหวานด้วยนะคะ เพื่อที่จะรองรับแขกตรงนี้ที่มาอวยพรให้กับลานเทของนายกนพรัตน์ไทยเกิดนะคะ วันนี้ก็มีการ สร้างสรรค์บันเทิงกิจกรรมสนุกสนานกันในช่วงตอนค่ำๆด้วยนะคะ เดี๋ยวบางช่วงบางตอนนะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยสัมภาษณ์ อดีตนายกอบตนพรัตน์ไทยเกิดนะคะ ซึ่งเป็นผู้บริหารงานของกิจการลานเทตรงนี้นะคะเจ๊น้อยนะคะ เดี๋ยวตามดิฉันไปชมบรรยากาศพร้อม ๆ กันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะตอนนี้เรายืนอยู่กับท่านสสนะคะ ดร.ปรเมศจีนานะคะ สสเขต 5 จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานลานเทบางเตาของนายกนพรัตน์ไทยเกิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นลานเทที่ว่าซื้อปาล์มแล้วก็ซื้อไม้ยางพาราด้วยนะคะ วันนี้อยากให้ท่านสส พูดคุยแล้วก็เป็นฝันกำลังใจแล้วก็กล่าวคำอวยพรให้แก่นายกสักนิดนะคะ
ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็คงจะเป็นวิถีชีวิตของชาวสุราษฎร์ธานีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอำเภอเคียนซาอำเภอพระแสงแถบนี้นะครับก็ประกอบอาชีพทำสวนยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันนะครับวันนี้ท่านอดีตนายกนพรัตน์ไทยเกิดนะครับท่านก็ได้เปิดลานเทเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการตลาดเรื่องของการรับซื้อผลปาล์มน้ำมันนะและก็รับซื้อไม้ยางพารานะครับก็ขอให้กิจการของท่านนายกนพรัตน์ไทยเกิดและครอบครัวนะครับ ลูกหลานนะครับได้ประสบแต่ความสำเร็จนะครับแล้วก็ทำมาค้าขึ้นนะครับให้มีกำไรเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นที่รักของลูกค้าแล้วก็ให้มีลูกค้ามากๆนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คิดว่าเมื่อมีรายได้เยอะๆมีกำไรเยอะๆเศรษฐกิจดีแล้ว ก็ให้คืนประโยชน์ให้กับสังคมด้วยส่วนหนึ่งนะก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของกิจการลานเทบางเตานะคะ ชื่อว่าทรัพย์สุภารัตน์รุ่งเรืองนะคะค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับกับผมนพรัตน์เทเกิดอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระเด็จนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับเป็นวัน กับผมขึ้นบ้านไม้เปิดลานเทสื่อป้ามสื่อไม้ ย่างพารานะครับไม้เบญจพรรณและก็ แป้งเพาะพันธุ์ปาล์ม นะครับ วันนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งกับท่านแขกผู้มีเกียรติไล่ๆถันนะครับและผู้ที่อุปถัมภ์ไล่ๆคนไล่ๆถันเช่นกันนะครับ อย่างเช่นที่ผมได้มาเปิดลานเทตรงนี้นะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็เจแมว ฟาร์มเฮดนะเจแมวนะครับทนายต้อยน้องกุ้งนะครับถึงเป็นเจ้าของเทตรงนี้ที่ ให้ความสนับสนุนการอุปถัมภ์ตรงนี้มาตลอดนะครับผมก็มาอยู่ในพื้นที่ของนายโชติไทยเกิดนะครับถึงเป็นทรัพย์นับตามญาติก็เป็นน้องผมนะครับถึง จัดห้าไอ้ท่านถีได้ให้กับผมนะตรงนี้ก็คือ ถึงฐานอุปถัมภ์ผมมาเช่นกันนะครับตรงนี้ก็คือ บ้านตาเอื้อนนะครับและลูลูตาเอื้อนนะครับถึงเป็นที่ดีของผมมานะครับที่ ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดนะครับ ก็ผมวันนี้แล้วก็เป็นวันดีจริงๆนะครับที่ว่าบอก เพื่อนๆโดยที่ว่าโทรทางโทรศัพท์นะครับ ทางไลน์ทางเฟซนะครับไม่ได้ไปบอกบัตรเชิญได้ด้วยตัวเองนะครับแค่ก็มามากหน้าไล่ตานะครับฐานซอซ่อฐานด็อกเตอร์ปรเมศนะครับฐานซอซ่อเขต5ฐานก็มา รวม ในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับฐานซ่อทอและเพื่อนๆอบทที่รวมรุนนะครับมาที่มารวมมาให้กำลังใจกับผมในวันนี้ผมก็ด้วยความ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่าเพื่อนๆทุกคนและฐานแค่เมียเกียรติทุกฐานนะครับที่ว่ามาให้กำลังใจผมมาอุดหนุนผมนะครับ มาใช้บริการนะครับผมเองก็ยินดีที่จะ บริการและก็ไป ช่วยเหลือนะครับในกิจกรรมทุกด้านนะครับที่ เพื่อนๆมีงานบุญงานเลี้ยงนะครับผมจะ ตอบแทนตรงนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะชื่อสุภาพรนะคะ ไทเกิดนะคะ เจ๊น้อยนะคะ
ค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดกิจการไม่ทราบว่ากิจการในวันนี้รับซื้ออะไรบ้างคะวันนี้
เอาวันนี้นะคะมีซื้อปาล์มนะคะไม้ทอนนะคะแล้วก็ไม้ฟืนนะคะ ค่ะไม้เบญจพรรณด้วยนะคะ
ค่ะก็วันนี้ได้เชิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมอวยพรกันเยอะไหมคะวันนี้
ก็ประมาณ300-400-500 คนนะคะ
300-400-500 คนถือว่าเยอะมากนะคะวันนี้
เนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะก็อยากฝากอะไรถึงลูกค้าบ้างคะวันนี้
ก็ข้อฝากนะคะคือว่าร้านไม้ของเราเปิดไหมนะคะข้อเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะมาอุดหนุนนะคะราคา มิตรภาพนะคะ ชัดเจนค่ะที่แปลงของเรานะคะ
ค่ะ
ครับผมโชติไทยเกิดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าของพื้นที่แห่งนี้แหละครับ
ค่ะก็วันนี้มาให้คำอวยพรแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนายกนพไทยเกิดนะคะนพรัตน์ไทยเกิด
ครับเพราะว่าผมก็กับนายกนุบก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับสายตระกูลไทยเกิดด้วยกันวันนี้ก็รู้สึกยินดีกับ พี่ทั้งพี่นพและก็พี่น้อยนะครับที่ว่าได้มาเปิดลานทำกิจกรรมขอให้กิจกรรมของพี่ทั้งสองมีความเจริญรุ่งเรืองครับ
ค่ะพูดถึง ในพื้นที่เขตหมู่10ที่ผู้ใหญ่รับผิดชอบนี้ก็มีชาวเกษตรกรทำสวนปาล์มสวนไม้ยางพาราเยอะไหมคะ
ครับก็ในพื้นที่หมู่ที่ 10 บ้านบางเตานี้ก็มีสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 9,000 กว่าไร่แต่เป็นที่อยู่อาศัยประมาณสัก200 กว่าไร่เองที่เหลือก็เป็นสวนยางสวนปาล์มทั้งนั้นครับ ก็คิดว่า ผลผลิตของเกษตรกรจะได้เข้ามาส่งให้กับลาน ปาล์มลานไม้ยางแห่งนี้คิดว่าก็คงจะ ดำเนินการธุรกิจจะเดินห้องงามได้แน่นอนครับ
ค่ะนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะของกิจการลานเทของอดีตนายกนพรัตน์ไทยเกิดนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จนะคะวันนี้ก็ได้มาเปิดลานเทตรงนี้นะคะชื่อว่าทรัพย์สุภารัตน์รุ่งเรืองลานเทบ้านบางเตานะคะหมู่ที่10ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง73ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
บนแล้วถ้าสำเร็จก็จ้างอาจารย์นกมารำแก้บนขนาดพระอภัยมณียังถูกมือดีขโมยปีลงหุ่นชาวบ้านต้องร้อนใจบนบานกราบไหว้กันโกลาหล ได้ปีกลับคืนมา ได้ปีกลับคืนมาชาวบ้านเฮฮาออกมารำแก้บน
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus